ว่าวันนี้เราเปิดบ้านต้อนรับนะคะ นางเอกสาวของเรานะคะ
ครับ
จากดวงใจจอมกระบี่น้องเพลงขวัญค่ะ
สวัสดีครับเพลงขวัญ
สวัสดีค่ะ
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 สวยเหมือนเดิมเชิญ
เชิญ
ขอบคุณ
เลยค่
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ
คุณหมอของเรา
นี
คุณหมอ่ของเรานี่ก่อนที่พี่จะไปเมาเรื่องราวของเบื้องหลังเชื่อว่าเราเก็บข้อมูลมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งไบรท์นอหมอเหน่งเอสเธอร์
<laughs>
เออ
เนาะ
อ่า
แต่ว่าเราเมาเรื่องเราก่อนนะ เห็นบอกว่าเป็นคนชอบงานศิลปะใช่ไหมคะ
อืม ชอบค่ะชอบ
ถึงขนาดไหนอะเพลงขวัญ
ก็แบบถ้าสมมติว่ามีงานโชว์แบบตาม museum อะไรเงี้ยเราก็จะแบบชอบไปดูชอบ
อ่ะฮะ
อืม
ไปถ่ายรูปอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้ววาดเองด้วยไหม
หรอ
วาดเองก็ม
วาดีเองด้วยเหรอ
ก็ ล่าสุดเราทำให้แล้วก็แฟนให้แฟนคลับ
นี่
อ๋ออันนี้เลย
ใช่อ๋ออันนี้ไปทำกับไบร์ทมา
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะก็ไปวาดดอกไม้
อันนี้ไปวาดเป็นกิจกรรม activity ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือชอบมากแล้วคือเขาให้สลับกับของไบร์ทด้วยนะแต่นี่ไม่ยอมสลับเพราะว่าชอบของตัวเองมาก
ฮะ อ้าว
อ๋อ
<laughs> แล้วพี่ดูของไบร์ทคือแบบ
แต่ของไบร์ทก็ดูดีนะ
ชายแท้เวอร์มันแบบมันแมนปะมันแมน
ชายแท้
แมนแมนอ๋อ
ไปเราตั้งใจวาดดอกไม้นึกออกปะเราก็อยาก
อ๋
อ๋อเราอยากได้ดอกไม้
ได้ของตัวเองใช่
อ
อ๋อ
มาประดับที่บ้านเห็นบอกว่าเราเอาผลงานตัวเองไปมอบให้กับแฟนคลับด้วยถูกป่ะที่มาดู
ใช่ ใช่ใช่ อีกชิ้นหนึ่ง
อืม
ก็ไปทำกับไบร์ทเหมือนกันซึ่งแบบเป็นปลาสีเป็นแบบ
ค่ะ
abstract หน่อยอ่ะ
อ๋อศาสตร์สี
ใช่ก็
อืม
แล้วก็
ค่ะ
มอบให้แฟนคลับตอนที่ดูละครตอนแรก
อ๋
อ๋ออันนี้ใช่ไหมคะ
อันนี้
อนี่ภาพบรรยากาศวันนั้นเนาะ
ใช่ใช่อันนี้ ใช่ค่ะ
อันนี้มีชื่อภาพอะไรยังไงไหมเพลงขวัญ
ไม่มี
เฮ้ยไม่ได้สิเราจะขายงานศิลปะ
ทำตามอ๋อโอเค sunset อ่ะ sunset แล้วกัน
อ่าเออ
Sunset เห็นไหม
เออ
คิดไวเหมือนกันนะ
ใช่
เอ้ย
<laughs>
นี่คือ
ทู
แสดงให้เห็นถึงความชำนาญของ
ไทยๆเนาะ ข้างหลังมีลาย
เออ
การดูงานศิลปะ
เซ็นของ 4คนด้วยนะ
อ๋
อ๋อเห
ใช
อ
่
รอ
มีภาพเดียวในโลกนะเพราะเราวาดเองถูกไหม
ทำเอง
ใช่ค่ะทำเองแล้วก็ถ้า
เออนี่ไง
ทำใหม่ไม่เหมือนเดิม
ให้ทำเหมือนเดิมก็ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้
แล้ว
แล้วนะ
แล้วคราว
ใช่
อืม
เออ
นี้ถึงเวลามาคนอื่นแล้ว
ชอบเลย
<laughs>
<laughs> อยากให้ผ่านเรื่องตัวเองเลย
ไบรท์นอคู่ซีของเราเล่นกับเราเรื่องแรกเราก็เจอไบรท์นอไหม
อืม ใช่ค่ะก็เรื่องนี้ก็ประมาณเรื่องที่5แล้วมั้ง
โอ้โห
เรื่องที่ห้าแล้วเหรอ
อ๋อเหรอ
ใช่เล่นละคร8เรื่องเลยกับไป
ไบรท์นอเขาบอกว่าเขาอะ
เกินครึ่งแล้วว่ะอืม
ไบรท์นอเขาบอกเขาเป็นคน awkward คือแบบเจอใครแล้วก็ไม่ค่อยพูดจริงไหม
เออ
ใช่ก็
เจอแรกๆ
แล้วแต่คน
เอาเจอเราครั้งแรกเป็นยังไง
มันก็ไม่พูดกับหนู
อ๋อเหรอคือใครเป็นคนเข้าไปทักก่อน
ค่ะ
เออ
ก็ต้องเพลงขวัญ
โห
ต้องเป็นเราปะ
ไม่
ฮะ
ไม่มีใครทักใครแบบอยู่กันอย่างนั้นนะ
เอา
ฮะ
เอ้า
เป็นเดือนอะ
แต่
เฮ้ย
คือแบบ
เล่นละครคู่กันนะ
คือเราก็ไม่คุยเหมือนกัน
ใช่คือก่อนที่เราจะเล่นละครคือเราต้องเวิร์กช็อปกันก่อนแล้วเราก็แบบ คือไม่รู้จะคุยอะไรกันนะเขาก็จะชวนคุยเรื่องแบบดนตรีที่เขาชอบแต่เราไม่ได้ชอบแบบเขาเนี่ยหรอกปะเราก็คุยต่อกับเขาไม่
อืม
เขาไม่ได้
ได้ แต่ก็สักพักหนึ่งอะถึงจะสนิทกันเพราะว่าแบบไปเที่ยวไปกิน
อืม
ละลายพฤติกรรมหน่อย
ข้าวอะไรเงี้ยใช่ ใช่ก็
แต่มาเรื่องนี้เป็นยังไงในกอง
อ๋อ
เรื่องนี้เขาก็จะแบบเหมือนเขาเริ่มโตขึ้นเขาก็จะมีความเงียบขึ้นแบบจะคุยกับใครเขาก็จะต้องดูพฤติกรรมก่อนอย่างเช่นวันแรกพี่เอสเขามาถึงใช่พี่เอสเธอร์
อ่า อ่า เอสเธอร์นะ อ่า
มาถึงวันแรกคือเข้ามุมนั่งอ่านหนังสือนี่แบบ
เออ
ไว้
คือพี่เอสเธอร์เข้ามุมถูกป่ะโอเค
ใช่ ทำไมพี่เอสดูมีสาระจังเลยวะ <laughs> ทำไมเขามีหนังสือแต่พวกเราคือนั่งเมาส์มอยเป็นนกกระจิบอยู่ในกองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็
อ่านหนังสือ
เออ
แบบ ก็พยายามที่จะเข้าไปคุยกับพี่เอสซึ่งก็ช่วยกันแหละ
อา
สอง่คน
อืม
เข้าไปเป็นกลุ่มอ๋อ
ใช่
อ่าอ่าอ่า
แล้วหมอเน๋งล่ะเห็นบอกว่ารำคาญน้ำใจของหมอเน๋งมาก
คืออะไรอ่ะ
หมอเน๋งเป็นคนมีน้ำใจมากเป็น
อะยังไงบ้าง
มากจนรำคาญเหรอ
ไม่ได้รำคาญชอบแต่คือเขาเป็นคนแบบแคร์คนอื่นเยอะมากแบบ
<laughs> อ่า
อ่าฮะ
เฮ้ย
อ่าอ่า
เขาเป็นสัตวแพทย์ไงดูแล่ไง
เพลงอันนี้ ใช ใช่ใช่เขาก็จะ
อืม
อืม
แบบคอยดูแหละเหมือนอย่างเช่นในบทอะไรเงี้ยเราออกเสียงไม่ถูกอ่ะ
อืม
อืม
เป็นหมออ่ะ
อ๋อ
อืม
เราก็เลยแบบถึงหมอเน๋งจะเป็นหมอหมาแต่หมอเน๋งก็เป็นหมอนึกออกปะ
ค่ะ เขาก็จะมีทักษะของความเป็น
อ่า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 
ก็คงคิดว่าแบบเขาก็น่าจะมีความรู้
หมอเออ แนะนำเรา
อ่า เอางั้นก็ถือว่าดีนะ
นึกออกปะ เราก็ปรึกษาเขาซึ่งเขาก็ให้คำปรึกษาตลอดไม่ว่าจะถามกี่ครั้งอะไรเงี้
เออ
อ๋
ยเขาก็แบบ
อ๋อ
อ
เอาเรื่องไปส่งบ้านเราสิ
ยินดี อ๋อ
อะไรอ่ะ อ่ะทำไมรู้ล่วงหน้า
คือ
ฉันทำการบ้าน
ไม่มีสคริปต์อยู่ตรงนี้
เอ๊ะ
อ่ะเดี๋ยว
อะยังไง
เฮ้
ไม่
ยังไงเขาไปส่งหนูยังไง
อย่าเผาพี่
ก็ เมื่อก่อนอะ <laughs> เรามาเรียน acting ที่ตึกบ่อยแล้วเราก็แบบ
อ่า
ค่ะ
ว่าตึกที่นี่มันรถติดนึกออก
อ๋อ
เออ
ปะเรา
ครับ
อโศก
ก็นั่ง
อโศกเนาะ
ไง
วินมา
เออ
แต่ขากลับหมอเน๋งก็บอกว่าเดี๋ยวไปส่งไม่เป็นไรไม่ต้องนั่ง
ตอนมาน่ะเรามาวินบ้านเราไม่ไกล
ใช่ใช่บ้านเราไม่
อ่า
อืม
ไกลว่าเราอยู่แถวนี้อะไรเงี้ยแต่พอขากลับหมอเน๋งเขาก็บอกว่า
อ่า
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวไปส่งคือแบบมีน้ำใจอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
แบบดึกดื่นแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะวนไปส่ง
อ่า
เออแต่ก็จริงนะ
ถึงบ้านถึงไม่ใช่ทางผ่านเขาก็จะวนไปส่ง
น่ารัก เป็นสุภาพบุรุษเนาะ
โอ้ดีจัง
ใช่
แล้วเป็นยังไง ความหวังดีที่น่าเวียนหัวของหมอเน๋ง
<laughs> ก็ดีเหมือนกัน40 บาทที่เราไม่ต้องเสียขากลับ <laughs> หมอเน๋งก็ไปส่ง
แต่เราใช้ไปกี่นาที
โอ้โห
รถติดเหรอ
โอ้โหเป็นชั่วโมงอะหมอเน๋งก็
อ๋
น้ำใจคือ
คือใช
อ
เราต้องรักษาน้ำใจเขาจริงๆอยากบอกว่า
่ ซึ่งจริงนั่งวิน10 นาที
ฉันนั่งวิน10 นาทีจ้ะ
<laughs>
เนี่ยเห็นไหม
เอาแต่จะได้สนิทกันไงใช่ไหม
ใช่มีเวลาคุยกัน
เออ
ตอบบเนาะ
ต่อบทใช่ก็คุยสัพเพเหระ
ตอบเนาะ
โอเค
อ๋อสเพเหระอ่ะไหนๆพูดถึงหมอเน๋งและพระเอกคู่เราใช่ไหม
ใช่
อืม
พี่ดูมาหลายครั้งแล้วนะ เมื่อไหร่กายหยาบของเราจะแตะเนื้อต้องตัวกันสักที
ก็นั่นน่ะสิคือเป็นคู่รักโฮโลแกรมเขาคิดแฮชแท็กมาแล้วหมอเน๋งคิด
เออ
อ๋อ
แฮชแท็กไว้
อ๋
เหรอ
แล้วใช่คือแบบโดนตัวกันไม่ได้เลยแบบ
อ เออ
เออ
แล้วเมื่อไหร่
นี่
อยู่คนละภพคนละชาติอ่ะ
จะโดนตัวกันน่ะเพราะว่า2 EP ที่ผ่านมา ก็คือแบบเขารักกันแล้วนะอีกคู่หนึ่งอะ
เขาจูบ
เออ
ถูกปะเออเขาจูบกัน
กันแล้วแม่
แล้วคู่เนี้ย
แล้ว
อ๋อถอนหายใจเลย
ท้อ เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดู
วันนี้เราจะได้กายหยาบเราจะได้เจอกันไหม
วันนี้เราจะไปหาเขาเลยค่ะ
<laughs> อะ
เฮ้ย
เรา
เอา
อ๋อ
จะวาไปเลยเพราะว่าแบบไม่ไหวแล้ว
แล้ว ไม่ไหวแล้ว
อืม
รอให้มาหาก็คือแบบนานเกิน
มา
เออเออ
อ่านแล้วอ่านอีกก็ยังไม่มา
ใช่อ่านแล้วอ่านอีกก็ยังไม่มาแบบบ่นแล้วก็ไม่มาอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องดูว่าไปหาด้วยความคิดถึงหรือว่าแบบมีเรื่องอะไร
อ่าอ่าอ่า
มีเรื่องอะไรอ่ะเพราะฉะนั้นฝากละครเลยค่ะดวงใจจอมกระบี่ค่ะ
อุ้ย
ค่ะก็ฝากละครเรื่องดวงใจจอมกระบี่ด้วยนะคะทุกวันจันทร์อังคาร 20:30 นทางช่องวัน31ค่ะหรือว่าใครที่ไม่ได้ดูอยู่บ้านนะคะก็ดูทางแอปoneD
จ้ะ
ได้ค่ะ
เนาะวันนี้ขอบคุณน้องเพลงขวัญด้วยนะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณนะจ๊
ขอบคุณค
ะ
ะ
่ะ
ดูละคร ซีรีส์ซิทคอม วาไรตี้ คอนเสิร์ต และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD